สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผม ว้าวว้าวว้าวพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเรียบร้อยแล้ว นะครับ ปาดพี่น้องครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกครับ6 โมงแลงครับ6 โมงแลง ไฟกำลังจะเตรียมความพร้อมครับไฟ กำลังจะเตรียมความพร้อม ถือให้แน่แป๊บนึงขึ้นบันไดก่อนถือไปทั้งหมด
เออ แดกดากมาแล้ว เบิ่งครับเบิ่งครับพี่น้องครับเบิ่ง บันไดครับสีแรกครับเหลือแต่บันได เอาเบิ่งบันไดว่าบันไดร่องหนมันมา พอหยุดว่าบันไดร่องหนมันมา
5 โลนะครับ
ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเลยสำคัญอันนี้บ่ทันกินข้าวเที่ยงเลยนี่
เอา ที่จะได้
ทีมงานบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงจักคนเลยมื้อนี้
แน่
ย่านบ่แล้ว
โอ้ยันไปแล้ว
ย่านบันได
เอาคือว่าป๋าไปซื้อเนื้อ
ย่านบันไดป๋าไปใส่ป๋ากับอยู่นำกันนี่
ผู้ใดไปข้างหลัง
ป๋ากับจมอยู่คือกันนี่ ไปจัดผู้ใดอ่ะ ย่านบันไดเท้านี่นะตายตายเลย
ฝนกระตกนี่แล้วห้าแดกดาก
บันไดเท้านั้นเจ้า
มีบันไดพอบ่นี่ เอ๊ะบาทนี่
ประเดเจ้าของเมืองยังนี่
วันนี้จันเบิร์ดก็สิบ่ได้ตกหันคือเขาดอกวันนี้
เป็นไง ปาดสุดยอดอีหลีครับ อลังการอลังการ โอ้ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการอีหลี
พอพญาแลนน้ำมันนี่ก็บ่ยานตกบ่
สนุกแลน
สนุกแลนก็ยังบ่ได้
เป็นสองสั่นคุณบันปาด สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง
ข้าวสามคนเดียวกันก้อนหมู
ยศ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  ยศสวิมล ปาดผลพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังดอกมื้อนี้เนาะ อันนี้บ่ได้ใส่บ่อันนี้บ่ได้ใส่
ปาดไม่อัดกันยังไม่
ปาด ไฟกำลังเตรียมพร้อมครับพี่น้องไฟเตรียมพร้อมแล้วครับ ครับพี่น้องครับอุ้ยไฟไหม
มือหนึ่งระดับประเทศ
ฮะ
มือหนึ่งระดับประเทศ
ปาดพี่น้องครับ หาแดกดัก อีหยังอ่ะ
มาครูเลย
ยิ่งขึ้นเพิ่มว่ะ ที่จะ
มันแม่ไว้ด้วยมาครูเลย
ปาด
มาครู ไอ้ตัวว่าชอบเราการไอ้ตัวว่า
ปาดผุดติดไฟแล้วครับพี่น้อง ติดไฟแล้วครับติดไฟแล้วนะครับติดไฟแล้วครับ โอ้บรรยากาศแรกๆครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดครับ ติดไฟแล้วครับพี่น้องติดระบบไฟแล้วครับ ต้องไล่สายอีกได้เลยเนาะสายท่านลงอีก ใส่เวลาเมื่อคืน
แล้วไฟ1600ใหญ่ เต็ม
โอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ป๊าดไฟไหม
อันกองนี่มันเล็กอันนี้แน่ไม่จะไฟยังอยู่
เงินบอก
ได้อยู่เครื่องรถ
เนาะ ปุบปับปุบปับแล้วบัน งามงามงาม สุดยอดเลยครับ อลังการช่วงแรงๆนะครับอลังการช่วงแรงๆนะครับผม ป๊าด โพดแล้วโพดแล้ว
ใหม่ก็ใหม่
ใหม่หมดเลยใช่ไหมนี่
ได้ออกจากบริษัทมาเลย
โอ้สุดยอดครับ นี่ครับการติดแน่แหละครับผมพี่น้อง ติดหลายเติมแล้วครับ ลอกขึ้นทัดบอก สุดยอดสุดยอด
ครับครับครับบันไดกัน
ยังออก
กำลังสั่งอยู่
ยังออกมาซะแล้วบ่
ฟ้ากำลังสั่งอยู่
โอ้ฟ้าเราบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลย ครับพี่น้องฝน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  ฝนกับบหยุดเลยครับ6 โมง ที่6 โมงแล้วครับฝนมาท่านหยุดอยู่ครับพี่น้อง พายุเขานะครับ678นะครับ678ต้องทำใจนะครับพายุเขา เพราะว่ากรมอุตุมันก็แจ้งมาแล้วนะครับ กรมอุตุก็แจ้งมาแล้วครับ อลังการครับอลังการครับ สุดยอดครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL ขอบคุณพี่น้องที่ส่งกำลังใจมาให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเบอร์อื่นอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับพี่น้องบัตรราคา100 บาท บัตรราคา100 บาทเข้ากลุ่มเลยนะครับเข้ากลุ่มเลยรับรองว่าอลังการงานสร้างแน่นอนครับ พรุ่งนี้อลังการงานสร้างแน่นอนครับผมแสงสีเสียงเต็มพิกัดนะครับผมมาเบิงมาของใหม่มันสิเป็นจังไดพี่น้องนะครับผมมาเบิงให้พี่น้องมาเบิงมาชมนะครับผม ว่ามันจะ มัน โอ๊ะบอกมาถึงพี่น้องต้องมาเบิงเองนะครับ พี่น้องต้องมาเบิงมาชมเองนะครับผม สุดยอดสุดยอดครับผม รับประกันรับประกันเลยไฟ Light Sound and โอ้ยอ่านบ่ได้ห้าแดงนะ ครับพี่น้องอุ้ย ไฟก็เริ่มติดแล้วนะครับ อันนี้รายงานสดๆเลยนะครับนี่ รายงานสดๆให้พี่น้องได้ชมกันเลยครับ รายงานสดๆเลยนะครับนี่ ว้าวว้าวว้าวเลยแล้ว ต้องร้องว้าวเลยนะครับ เพราะว่าเวทีก็ประมาณ 80% แล้วติดไฟก็ครบ 100% แล้วครับ นะครับขอบคุณพี่น้องปองปายสุขุสุขคนขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบาทแพงเมื่อสุขุสุขคนนะครับผม ที่มาให้กำลังใจอย่าลืมครับพี่น้องมื้ออื่นซื้อบัตรจองตั๋ว บัตรราคา100 บาทไลฟ์สดกลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมให้กำลังใจกันพี่น้องให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องพบกับศิลปินรับเชิญนะครับ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรน้องยูกิเพ็ญผกา มาร์คจิรพันธ์นะครับผมศิลปินรับเชิญมืออื่นพร้อมกับทีมงานสาวน้อยเต็มเวทีสอดแจ้งจางปางนะครับผม พี่น้องทีมงานเขากำลัง หาใส่ไฟอยู่นะครับ โอ้ ต้องร้องว้าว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 เลยครับเวทีสุดยอดเวทีเหลืออีกนิดหน่อยนะครับตอนนี้กำลังใส่ไฟอยู่พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องปองปายสู้กูทุกคนนะครับผม ฝนก็โอ้ยฝนกระไร นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งฝนครับ ฝนกระตกว่าสั่นพี่น้องโอ้ย ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับวันนี้ไม่หยุดแน่นอนดีแต่มีโดมนะครับ ดีแต่มีโดม
อุปกรณ์กล่องไหมยัง คือว่าพ่อเจ้าขึ้นแล้วไปก่อนเลยดิ เอาก็ได้วะ
บรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับ ฝนกระตกพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องนะครับผม โอ้ซ่อนไฟพี่น้อง ไฟล้นเวทีเลยนะครับผม
เอารถคันไหนมาเลยจอดคันอยู่ไม่เอางาน
สุดยอดครับ โอ้จอกระใส่ละพี่น้องจอ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยเสียตุ้ยนะครับ เหตุงานแข็งแรงเดียวตุ้ยครับอัน ประมาณสนามฟุตบอล เดินมาสนามฟุตบอล บอกได้เลยว่าต้องร้องว้าวเลยครับ เพราะว่าเวทีของเรานี่ใหม่หมดเลยครับ ใหม่ใหม่หมดเลยครับ ฝนกระตกพี่น้องเอ้ยฝนกระลงตกขนาดโบยศเลยฝนนะครับ อันนี้ไฟนะครับ ไฟนี่ยังไม่ครึ่งรถเลยนะครับ ไฟยังเหลืออีกเต็มรถเลยครับพี่น้อง ครับนี่พี่น้องมาตรฐานของรถทีมงานมืออาชีพนะครับผม ให้พี่น้องเบิ่งสดๆกันเลยครับ สดๆกันเลยนะครับพี่น้องครับ จากช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะครับผม เอ้าพี่น้องครับอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนนะครับผม ตอนนี้ก็จะลงกองนะครับ ขอบคุณป๋าสุบินด้วยนะครับผมสำหรับเนื้อ 5 โลพวกนี้นะครับ ให้อาจารย์นักดนตรีนะครับ โอ้คันใหญ่เข้าได้ไหมน่ะ เอาพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้านะครับผมนะครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ